สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ยกร่องมันนะครับ ใน เบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับผานยก มาดูครับดินแบบพอดียกนะครับ กำลังฝนตกใหม่ๆนะครับ ขึ้นสูงครับสาดแบบ สูตร สิบห้าแปดแปดมา อาจจะกระเงะกระโงนไปก็ขึ้นคนเองมา ก็ยกเลยปลูกเลยบัดสำหรับคลิปนี้ก็ยกเลยปลูกเลยนะครับ มันจะได้ เสร็จ ทันนะครับ ก็คลิปนี้จะพามาชมครับกับเจ้า L สี่สิบ เอ้ย ห้าศูนย์หนึ่งแปด ยกร่องมันครับผานเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับผม ดินแบบ ชุ่มชุ่มนะครับ บางทีก็สาดไม่ขึ้นบางทีก็สาดขึ้นครับสำหรับ ตรงไหนแห้งพอดีมันจะขึ้นแบบสูงมากบางไหนก็ ขึ้นข้างเดียวก็มี สูตรนี้อีกข้างหนึ่งสี่สิบห้าองศานะครับมันจะแหลมเปียบนะครับ อีกข้างหนึ่งมันจะ ใหญ่ครับเก้าสิบ อีกข้างหนึ่งสี่สิบห้าครับมันจะแฉลบ ข้างๆมันจะเล็กตรงกลางทางนี้จะใหญ่ พอถัดมาร่องนี้ก็เล็กใหญ่เล็กใหญ่ประมาณนี้นะครับผม สูตรนี้กิมกำลังฮิตแบบ เดินตามนะเตือนหอดนะชง่ายเลย สูตรนี้บางท่านยังไม่ค่อย <coughs> ตั้งได้ขนานกับพื้นนะครับอาจจะเป๋นะครับผม ต้องหัด ตั้งเรื่อยๆแล้วต้องหัดยกเรื่อยๆครับมันจะตรงครับ ลงปล่อยมือได้นะครับแต่สำหรับ วันนี้อาจยังไม่ได้ขนาดนะ <coughs> ยังเป๋ๆอยู่นะครับดู ร่องเก้าสิบกับสี่สิบห้าไอ้ทางเก้าสิบนี่มันจะ เดินสบายนะครับแต่ไอ้ฝั่งนู้นจะเล็กจะเรียวนะครับมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เดินตามมาเลยครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าตั้งได้สูตรมันจะตรงดิ่งนะครับอันนี้อาจจะเป๋นะครับ ยังไม่ได้ขนาดสิบหกแปดแปด หรือไม่ก็ลูกปืนอาจจะมีปัญหานะครับ มันอาจจะ เกือบจะแตกนิดๆ อันนี้น่าจะ ตั้งยังไม่ได้ครับดู ลักษณะกระเปกระปาบอย่างนี้ ไปแล้วครับ น่าจะเริ่มรู้แกวแล้วครับ เริ่มตรงแล้ว อ่ะแล้วมาดูอีกรอบหนึ่งก่อนจะปิดคลิปครับมาดูการยกร่องมันแบบ อ่า ตามสเต็ป นะท่านผู้นี้ก็ น่าจะ ยังไม่ได้ขนาดไม่ได้ระดับก็ ถ้าเริ่มเซียนแล้วจะรู้ครับพรืดพรืดแล้วนี่มาดู นี่ ก็คลิปนี้จะปิดคลิปเลยนะครับตามไป ปิดครับจะมีไอ้ที่ตรงกลางครับเพื่อให้มัน ดินมันเรียบแล้วก็ มันจะได้สวยงามเวลาปลูกเวลานี่ครับ เป็นริมครับ ตัดมุมให้มันสวยครับมาดูครับ นี่เด้อบัตร น่าจะลูกปืนจะ แกว่งๆครับมันจะเบี้ยวตามนะ ยังไม่ได้สี่สิบนะครับ ดูครับนี่ปลูกตามเลยเนี่ยบัตร คลิปตามเลยบัตรฉับรุย ไงนี่รุยมุนกระเดานะนี่ไม่รุยมุนปรึกอ่ะ ตัวไอ้เนาะ คลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับโอ้เดินยากนักหรือเจ๊ อาคางมูโทมาคางจุย ปะได้กริมมุดจึงหมด ก็ได้ได้โพเจมโอ้ยเจ๊บัด เมื่อวะวิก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 โยโย่ตัวบัดโอตารุยไง นี่ของเจ้าของครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าของลูกค้านี่ ได้เนี่ยเธอทำไมเนาะนี่ เมื่อตู้เอ็มสะอาดเพนบัดอ่ะปะเนี่ยให้บัด บัดคลิปได้เฮลบายเลย นี่กี่มาปลูกเลยนะบัดไรละสามร้อย รับจบงานนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ